สวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของตะคริวแล้วก็การนอนหลับนั่นเองนะครับ ถ้าใครก็ตามนะครับมีปัญหาการนอนหลับนะครับ หรือว่าเป็นตะคริวตอนกลางคืนบ่อยๆ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ทำให้แบบเขาเรียกว่าทุกข์ทรมานมากๆนะครับ ผมแนะนำให้ใส่สิ่งนี้ลงไปน้ำเปล่าแล้วดื่มทุกวันครับ ผมดื่มสิ่งนี้เป็นประจำและถ้าท่านดื่มได้ถูกต้องนะครับ ยังจะช่วยลดน้ำหนักได้แบบอย่างเหลือเชื่อด้วยนั่นเองนะครับ นี่ครับนั่นก็คือ เกลือชมพูนั่นเองนะครับ เกลือชมพูนะครับ ตัวเกลือชมพูเนี่ยจะมีแมกนีเซียมที่สูงมากนะครับ เราสามารถนะครับบิดนะครับใส่น้ำเปล่านี่ประมาณหกร้อยซีซีนะ แล้วก็แบบบิดๆอย่างเงี้ยง่ายๆนะครับ ผมจะหมุนนะครับ อย่างนี้ ผมจะหมุนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับ หมุนไปประมาณสิบครั้งนะครับ ประมาณสิบครั้งนะครับ รสชาติจะออกปลาแรมปลาแรมนิดหนึ่งนะครับ ก็ เขย่าแล้วก็ทานนะครับ ลองดูครับนะครับ วันละสักขวดหนึ่งก็ได้ครับ ชีวิตดีขึ้นแน่นอนครับ